สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูเด้ง Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมกิลด์เทวจันทรานะครับ เป็นการแข่งแบบ 2 ต่อ 2 นะครับ โดยผู้ชนะต้องชนะ 2 ใน 3 ในรูปแบบ Best of 3 นะครับ ในทางซ้ายนะครับ ประเดิมคู่แรกนะครับ ทางฝั่งซ้ายจะเป็นโนโฮแวนนะครับ กับธนูคุณชายฟิล์มนะครับ ปะทะกับหมัด TYSON แล้วก็นิน Pacquiao นะครับ โดยผู้ที่เราคู่กันนี้มาจากการสุ่มทั้งหมดนะครับ ทีนี้เราจะมีสุ่ม nerf ฝั่งตรงข้ามจากวงล้อนะครับ คนที่โดน nerf จะมี nerf 5% ไม่ส่งดอกแล้วก็ไม่ยาป่านะครับ ตารางจะเป็นตามนี้เลยครับ ทางด้านโนโฮแวนกับคุณชายฟิล์มนะครับ โดน nerf ไม่ส่งดอกครับ ส่วนทางด้าน TYSON กับนินจา Pacquiao นะครับ โดน nerf เก 5% ครับ ฝั่งตรงข้ามทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วนะครับ 3 2 1 หายเริ่มครับ เริ่มมาแล้วนะครับ Pacquiao วิ่งเข้าไปก่อนนะครับ TYSON จับแว้นอยู่ครับ Pacquiao หมุนคุณชายฟิล์มครับ 4,000 TYSON กับ Pacquiao กำลังช่วยเก็บคุณชายฟิล์มก่อนครับ พิษคุณชายฟิล์มครับ หมุน 14,000 23,000 เรียบร้อยครับคุณชายฟิล์ม ต่อไปครับ TYSON กับ Pacquiao จะช่วยกันเก็บแว้นนะครับ TYSON ล็อกแว้นครับ แว้นติดพิษนะครับ ตอนนี้ จะล่วงไหม damage พอไหม 7,000 กว่า โอเค เอาแว้นนะครับ ปานฟ้าออกเรียบร้อยครับ 47,000 นะครับ เหลือ 1-1 นะครับ แว้นกับ Pacquiao ดูซิว่าใครจะปิดกันก่อนครับ ต้องช่วงชิงจังหวะนะครับ สองคนนี้ เรียบร้อยครับ โนโฮตีไป 9,000 ติดพิษอยู่ครับ ต้องรอลุ้นปานครับว่าปานใครจะออกก่อน ส่วนนินจาน่าจะได้จาก damage สวนนะครับ ตีไปประมาณ 4,000 นะครับ นินจา 9,000 ครับ ยังไม่พอครับ ปานครบ 12,000 นะครับ ยังรอดอยู่ครับ นินจายังรอดอยู่ครับ ทั้งคู่นะครับ สูสีกันเลยครับ ประเดิมคู่แรกก็เดือดเลยครับ ดอกนี้ ไม่โดนนะครับ damage ไม่ออกครับ ไล่กันอยู่นะครับ ตอนนี้ ต้องรอลุ้นครับว่าปานใครจะมาก่อน โดนกรรมการครับ เรียบร้อยครับ 24,000 แว้นปิดไปได้ครับ รอบแรกครับ แว้นกับคุณชายฟิล์มนำไปก่อน 1-0 นะครับ รอดูรอบถัดไปนะครับ ถ้าเสมอกันก็ต้องมีรอบที่ 3 นะครับ แต่ถ้าตานี้แว้นชนะ ก็ชนะไปเลยนะครับ เราแข่งในรูปแบบ best of three 3 2 1 หายเริ่มครับ ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะแก้เกมยังไงไทสันกับ Pacquiao เรียบร้อยครับไทสันล็อกธนูก่อนครับ แว้นปันครบ ยังไม่ลงนะครับตอนนี้ ยังไม่มีใครล่วงนะครับ Pacquiao พิษใส่คุณชายฟิล์มกำลังไล่ธนูอยู่ครับ เรียบร้อยครับหมัดไทสันล่วงไปแล้วครับ อ้าว ยังไหมล่วงหรือยัง ยังครับยังธนูยังอยู่ครับ เรียบร้อยครับ Pacquiao แว้นกับคุณชายฟิล์มชนะไปนะครับ โอเค ไว้รอดูรอบต่อไปนะครับ